ผมหงอก ความลับของร่างกายในการต่อสู้กับมะเร็ง ผมหงอกไม่ได้เป็นแค่สัญญาณของความแก่ งานวิจัยล่าสุดจากญี่ปุ่นเผยให้เห็นด้านใหม่ของปัญหาที่เป็นห่วงใจให้กับหลายคน แต่ทำไมผมหงอกกันนะ งานวิจัยใหม่ๆจากมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกล่าวว่าผมหงอกอาจเป็นสัญญาณของกระบวนการป้องกันมะเร็งของร่างกาย ซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและน่าสนใจมาก และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดสี MCCs ในรูขุมขนได้รับความเสียหายจากพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาวะเซลล์โดยเซลล์จะหยุดแบ่งตัวและสูญเสียความสามารถในการผลิตเม็ดสีซึ่งก่อให้เกิดผมหงอก แต่ทำไมถึงเกิดผมหงอก กลไกนี้เกิดจากการเปิดใช้งานของกระบวนการป้องกันตัวเองของร่างกายหรือที่เรียกว่า P53 P21 ซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยให้เซลล์หยุดตัวเองและป้องกันไม่ให้เซลล์เสียหายเป็นมะเร็ง การป้องกันมะเร็งหรือการสูญเสียฟังก์ชัน การที่เซลล์หยุดแบ่งตัวและสูญเสียความสามารถในการผลิตเม็ดสีทำให้เกิดผมหงอกแต่ในขณะเดียวกันก็ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์เหล่านั้นกลายเป็นเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก มันเหมือนกับการเลือกที่จะเสียส่วนหนึ่งเพื่อรักษาส่วนอื่น การตัดสินใจของร่างกาย ศาสตราจารย์เอมินิชิมุระผู้นำทีมวิจัยกล่าวว่าเซลล์ต้นกำเนิดเหล่านี้จะต้องการการกำหนดชะตาตามความเครียดและสัญญาณจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจนำไปสู่สภาวะผมหงอกหรือการเพิ่มขนาดของเนื้ออก ผมหงอก ความลับของร่างกายงานวิจัยยังเผยให้เห็นว่าเซลล์ต้นกำเนิดในรูขุมขนที่สามารถเคลื่อนที่ได้ถ้าเสียหายหรือสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนที่ก็จะนำไปสู่ปรากฏการณ์ผมหงอก ผมหงอก ความสัมพันธ์ระหว่างความชรากับมะเร็งงานวิจัยนี้ไม่เพียงแต่เปิดเผยความลับของผมหงอกแต่ยังชี้ให้เห็นความสัมพันธ์ที่สำคัญระหว่างกระบวนการชราและการป้องกันมะเร็งซึ่งเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับการพัฒนากลยุทธ์ในการชะลอวัยและป้องกันมะเร็งในอนาคต ผมหงอก ราคาของสุขภาพดีสรุปของงานวิจัยนี้เป็นการบอกให้รู้ว่าผมหงอกอาจเป็นราคาที่ร่างกายต้องจ่ายเพื่อรักษาสุขภาพในระยะยาวและเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของร่างกายต่อมะเร็งแต่ยังเป็นการเตือนให้ระวังถ้าการป้องกันนี้ล้มเหลวซึ่งอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงต่อร่างกาย